สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เบิ้งบรรยากาศท้องฟ้าพี่น้อง ฝนจะตกครับผม <coughs> พระ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมเดินทางนะครับมาหาปู่05นะครับโอ้เสียงฟ้าท่านผู้ชม นะครับงวดที่ผ่านมาครับผมชุด 4 ตัว นะครับ78 มาด้วยกันนะครับผม ชุดสูตรปู 4 ตัวมา 2 ตัว 78 มาด้วยกัน นะครับพามารับชมครับงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ท่ามกลางบรรยากาศ ฝนจะมาพี่น้อง นะครับเสียงลม โอ้ เอานะครับ <laughs> เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับ โอ้นะครับลมพี่น้อง เสียงลมเสียงลม เอานะครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ7 กับ 8เนาะปูเนาะท่านผู้ชมเห็นบ่ นะครับ สูตร 4 ตัว มา 2 ตัว 7 กับ 8 มาด้วยกันเนาะปูเนาะ
อืม เอาอยู่
นี่ครับผม
ยังไม่หลุด
<laughs> เด่นมานำกันปูพันจับพี่ครับ70 71 80 81จับเส้นนี้เนาะปูเนาะ
จนมา77
ครับอันนี้77เอาปูฝนมาแล้วท่านผู้ชม
หนีบมา ฝนเร่งแล้ว
<laughs> ฝนมาแล้วท่านผู้ชมทั้งฝนทั้งลม
ฝนเร่งฝนเร่ง
บอกใครได้อยู่วัดบ่ปู
ฮะ บ่ค่อยได้อยู่คนได้เย็น
เมื่อนั้นมาหาปูอยู่ได้ครับพ่อ
ติดงานบุญก็ยัง
งานบุญ
ไปเยอะบุญงานตก
ครับ บุญอยู่วัดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ครับผม เอาท่านผู้ชมเสียงฝนในเด้อพี่น้องเด้อ กำลังจะลงเม็ด
ฝนสั่งฟ้า วันที่1 16 1 เมษา
1 เมษาครับปู
1 เมษา 67
ครับ
ฝนมาแล้วบัดนี้
0นะฝนอยู่ใต้ฟ้า
ครับ
กลัวอะไรกับฝน ใต้ฟ้าไม่ต้องกลัวกับฝน เดี๋ยวเส้นเลยตีเที่ยงเอาเงินล้านเลย
<laughs> เสียงฝนได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเบิ่งตัวเลขเอานะครับผม
ตัวเลขเอา
ดูตัวเลขเอา อาจจะบ่ได้ยินเสียงปู
ลมทั้งลมทั้งฝน
ทั้งลมทั้งฝน
มันออก603ติ
ครับ
เกี่ยวกับมาสิ่งดี
บอแมนนี่ปู ออก626นี่ปู
จี
ครับผมเขียนตรงนี้ไม่ก็ได้ครับผม ตอนนี้ขีดเอา
อันนี้มาออกซุ่มนี้กันแล้ว
ครับ 603ตัวเก้าปู ขีดไอ้สีแดงออกให้เพื่อนได้ปู
ตัวนี้ไม่ใช่
ครับไม่ใช่นะครับอันนี้น้ำปู <laughs> 626ครับผม
626โอ้
ครับ
เลข
603เป็นงวดเก้าครับ
งวดเก่างวดเก่านะครับ
ครับ
ฝนตกแล้วก็มันสิด่วน
<laughs> ฝนตกปูเลยเขียนให้ด่วนพี่น้องหรือจะมา603นี่วะ
ฝนตก ฝนตกฝนตก เนี่ย3848
ครับ
ดังนี้
โอ้ เสียงฝนท่านผู้ชม
มาเก็บขึ้นแล้วรุ่น ลูกเห็บขึ้น เบิ้ลอีกบาท เพราะงั้นเบิ้ล77ไม่ออก อึก
ห้า
5 1 4ระวังจะสองตัวนี้กันนี่เลย
ครับ
เลขประจำ
นี่แล้วผมมักชุดซีโตนี่แล้วปู นะครับ
คิดเอาวะเอาเหมือนเดิมนะเนาะ
สี่ทิศเอาครับปูเอาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะไม่งั้น
6ครับ เสียงฝนได้ท่านผู้ชมเด้อคุณนะครับใบไม้
ฝนมาแล้ว
อึก
60
1 7
60 17 28 93เลขสี่ทิศ เลขชุดสี่โตนี่ปู
ได้ละตัวมันดอกได้ครับ ได้ศูนย์เลยบ่
ได้ศูนย์
ได้หนึ่ง
ได้ศูนย์กับหนึ่ง
0 1 3 4
0134โอ้พี่น้อง
เห็นไหม
โอ
เข้าตาไหม
้
เข้าอยู่ค่ะปู
เข้าอยู่บ่
ค่ะ
นี่ครับชุดในตารางนี่นะครับพี่น้องนี่
นี่แหละชุดมอง ชุดมองนี่ก็เรียกว่าชุดมอง
ครับ เบิ้งพี่น้อง
มองเด้อ FC เอ้ย
ดอกประคามปิวด้วยนี่พี่น้องดอกประคามนั่นนี่ปิวเขามากุดปิวขึ้นมากุดปูนี่ล่ม
<laughs> ล่ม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  ล่มมาแรง
<laughs>
เอาจับคู่อยู่บ่เบ้าเถา
จับคู่เลยครับปู
จับคู่ปูกะมัก303 03 01 04
03 01 04
30กลับด้วย นี่ล่ะ นี่เด้ มา ประกบกันเห็นเลย สี่ทิศเท่าเด้ นี่60นี่เด้สี่ทิศแนมเอาบ่ลงกับแนมเอาอยู่นี่โอ้ยอีพ่ออีแม่
ครับ <laughs> ล่มท่านผู้ชมล่ม
38 48ก็ใกล้เคียงมาตัวนี้มาหลาย8 4 4มาหลายกว่าหมู่4กับ2
พี่น้อง <laughs> ล่มใบใหม่
เอา3ตัวอยู่บ่
อัน ในตารางจับแค่นี้บ่ปูได้เนี่ย
จับตัวนั้นล่ะ
ครับเอาปูจับแค่นี้อันนี้หนึ่งนี่พอจับเป็นมาปูหลักหนึ่ง
นี่เด้ 01
จับแต่ 01น้ำกัน
ให้ก็เจ้าได้ยินเรา
ครับ
402
402ก็ได้ยิน
เอาในนี่คือบ่มี02คือ402ปู
อันนี้แม่
อ๋อนี่บ่ครับ
เลขบวก
อ๋อ402 นี่
กับเลขบวกตัวนี้กัน
โอ้ล่มค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
064นำนะ
โอ้ขังแล้วพี่น้องขังแล้ว
064
ครับ
เอา มันมี4อยู่กับ0นี่
อุ้ยพี่น้อง <laughs> ใบใหม่
นี่ก็28 38ใกล้เคียงกันตัวนี้
ครับ
390ตัวนี้เป็น90 390
ครับ
โอเค
เอา
รวย
ครับ
ใส่คาถากัน
ใส่คาถานะครับผม
ถึงฝนจะตก ก็ยังไม่ยอม
<laughs> ปูว่าถึงฝนจะตกก็ยังไม่ยอมเอาใครอยู่ที่ปูเสียงฝนเงียบอยู่มิตรล่มท่านผู้ชม
อย่าเห็นใจแล้วเอซี่เอ้ยพูดนะ
อ่า
หาไปให้เอา
เอาวงนะปูวงให้นะตัวเน้น
โลกมันได้ไหม แม่
วงนะครับสีแดงแดงในปู
โอ้ปิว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 
สีแดงแดงในปู
เริ่มผิวแล้ว
ปิว
โอ
ปิวปิ้วปิว
ครับผม
ฝนก็จะตกลมก็แห้งบัดนี้
วงบ่03 04
03 04ผู้ใดมัก13 14นี่จับเอาวะปู
จับเอาอันนี้วงให้ เป็นแนวทางสิ
เด่นตัวใดวิ่งตัวใดปูขีดให้นะเน้นตัวใดวิ่ง
เด่น
เขียนวิ่งใส่เลยปูนี่
วิ่งบ่
วิ่งหลักปูขีดเส้นใต้ ครับ
0
วิ่งศูนย์
วิ่ง0
ท่านผู้ชมเบิ่งลม
เอาไปให้ท่านผู้ชมดู
สามตัวน้ำในปู
มาแล้วอย่ามา
วงสามตัวน้ำในปูปุ่นนะ
อย่ามาอย่ามา
ครับ
ยับเข้ามาขยับขยับ
อยากไปหา
เอาปูวาขยับกันมาท่านผู้ชม
เข้ามาสิ
ฝนมาแล้ว
ครับ
เนาะ
สามตัวว่าไงเม็ดเดียว
เดี๋ยว
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยว
เอา
เอ้ยไอ้เอาไปไอ้หนู
<laughs> ลมแห้งท่านผู้ชมนะครับโอ้เป็นจังบุญเด้อนะครับ
มากับสายฝนเลย
เอาสาธุมากกับฝนมากกับลมเลย
มากับฝนเสละปามัน
มากับฝนเลยนะปูนะ
มากับฝนเลยโอ้
เอาท่านผู้ชม นี่ครับสูตร4ตัว0134นะครับ
บอกเขาเลย
0134ถ้าวิ่งวิ่ง0เลข4ทิศ
วิ่งได้ทั้งสี่ตัวนั่นละ
60 17 93 28อันนี้เห็นไหมครับสูตร4ตัวนี่78มาด้วยกันงวดนี้ปูกับจับ01ให้ได้อพี่น้องเด้อ
แซมเปิลงวดเก่า
งวดเก่าเห็นไหมครับ 78 มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
นะครับชุดนี้ผู้ใดมักในชุดนี้พี่น้องนะครับจับเอาเด้อ
เอา
นะครับปูจับให้คือ03
ด้วยกัน
01 04 30ปูกลับให้น้ำ นะครับ3ตัว402 064แล้วก็390ปูจับนี่ครับ นี่ครับ หา14คือเขียนเด่นอยู่บ่เอาน้ำมาปูเนี่ย
เรียกพี่เขาสิเอาหรอก
ท่านผู้ชมผู้ใดมักนะเพราะว่า14กับอยู่ในนี่ผู้ใดมัก
<laughs> เอออยู่ในหันเออ
วงให้03 04กับ402ท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจออันนี้เลข4ตัวปูมา2ตัว78นะครับอันนี้ได้01กับ34นะครับ
วิ่งอยู่ใน
1 เมษายน2567ปูว่ารวยรวยรวย
รวยรวยรวย ฮะ
<laughs> เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม บรรยากาศโอ้ยพี่น้องเบิ่งลม
เอา
เบิ่งลมท่านผู้ชมเบิ่งลม นะครับเนาะ เอาท่านผู้ชมชุ่มเย็นนะพี่น้องเนาะฮ้อนหลายก็ฮ้อน ฝนมากก็เย็นนะครับให้โชคให้มานพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ